วิธีการคำนวณง่ายๆเลย นะคะ วิธีการคำนวณง่ายๆเลยดูที่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าอยู่กับเราสองคน
วันนี้หวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าอยู่กับเราสองคน ทิตาเจ็ดแปดเก้าค่ะ
ปลายฟ้าเจ็ดแปดเก้าค่ะ วันนี้เราสองคนจะพาทุกคนไปดูแนวทางรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่ จากอาจารย์ส้มกันนะคะ คุณทิตา
ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะคุณปลายฟ้าว่าอาจารย์ส้มเนี่ยมีสูตรการคำนวณที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
คำนวณกันให้แบบไม่หวงสูตรเลยค่ะ คุณทิตา
งั้นเราพาทุกคนไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่างวดนี้อาจารย์ให้เลขเด็ดอะไรบ้าง
สี่ศูนย์สอง แล้วแต่คนชอบนะ อันนี้อาจารย์เอาตัวเด่นที่สุดมาวางไว้ให้นะคะ เป็นเลขท้ายสามตัวและเลขหน้าสามตัวไม่มีกระดิ่งกดสั่นเอาก็ได้ แต่ว่า
เป็นเลขท้ายสามตัวและเลขหน้าสามตัวนะคะ
อาจารย์ยังย้ำอีกนะคะว่าเลขหกและเลขเก้าเป็นเลขเดียวกัน อย่าลืมนะคะทุกคน
หกกับเก้าคือตัวเดียวกัน
ยังมีเลขท้ายสองตัวด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะ ว่างวดที่แล้วอาจารย์ให้หนึ่งห้าเจาะแตกเลขท้ายสองตัวไปเน้นๆเลยค่ะ
งั้นเราพาทุกคนไปดูดีกว่าค่ะคุณปลายฟ้าว่าเลขท้ายสองตัวมีอะไรบ้าง
นี่คือตารางสองตัวท้าย วันนี้เรามาใส่ตารางกัน
เลขตามนี้เลยนะคะทุกคน ดูทันกันไหมคะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับแนวทางรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่จากอาจารย์ส้ม เป็นไงกันบ้างคะทุกคนชอบกันไหมคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม ให้พวกเราหวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
ให้พวกเราหวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ารวมข่าวเลขดังฟังชัดกระชับทุกข่าวหวย
รวมข่าวเลขดังฟังชัดกระชับทุกข่าวหวย
คลิปนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน
เจอกับพวกเราสองคนได้ใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ